ค่ะผู้ชายชนะข่าวนี้มาเลยเกม sakuraschoolsimulator ค่ะวันนี้เรามาทำแตงโมเห็ดบูดบ้านชาวบ้านเลยไปเริ่มกันเลย ยันไม่อยู่กันกับหูกับเว เออยืนได้แล้วนะตัวนั้น ตัวนี้ไม่ขยับเลยยืนมาเลยโอ้โห ตัวนี้ขยับเยอะมากโอ้โหเกือบ นี่ไม่ขยับเลยขยับมันเลยมันไม่เคยขยับเลยตัวนี้ไม่จะขยับ นี่ขยับเยอะมากต้องตีให้ดูนะทุกคน นี่ก็ขยับ นั่นก็ขยับ นี่ก็ขยับเยอะอยู่ อุ้ยจุ๊บนี่นะ ฉันนะเธอไม่เกี่ยวเลย เฮ้ย เฮ้ยนี่เธอไม่ปกตินะ เฮ้ย ชาวบ้านคนอื่นไม่ได้กินข้าวกันนะ ยิงในตัวนี้ก่อนเลยเพราะยิงยากมาก ยิงในตัวนี้ก่อนเลยคุณคน กระโดดไปมาไม่หยุดเลยนะ แต่โมบูดเมือนนะ แบบนี้นะ ตัวนั้นน่ะ อย่ามาทำเป็นแอบเนียนะ ตัวใหญ่บิ๊บบึ้มขนาดนี้โอ้ไม่ก็ใครบอก ไป พักก้น ปบชาวบ้านชาวเมืองเขายินได้สอนลูกเลย นี่แน่ นี่แน่โอ้โหยินได้สอนลูกเลยแต่ตัวเล็กมันหายไปไหนแล้ว คนบ้านจะเห็นอันไหนบ้างไหมว่ามัน อยู่นี่ไหน ไหนดูไปเลยเนาะ ให้ออกไปข้างนอกแล้วก็เลี้ยวเข้ามาใหม่ เลี้ยวเข้ามาใหม่ละ เขากินข้าวไม่ได้นะหนูหนูต้องวัน ช่วยใกล้ๆโรงพยาบาลไปเลย แตงโมหรือว่าอะไรอ่ะ อุ๊ย น่าเรากลัวนะ เอ้ยผ่าโรงพยาบาลนี่ อ๋อเรารู้แล้ว มันอยู่ไหนเล่า ตอนนี้คุณจะรันอยู่ใกล้ๆมันนะคะ คุณครับ เนี่ย เนี่ย อ๋อ จากทะเล เอ้ย คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะว่าคุณอยู่ไหน อืม ฉันมาแล้ว อืม มันอยู่ไหนอ่ะ อืม โอ้ย มันอยู่ใกล้ๆเลย เนี่ย มันอยู่ไหนล่ะ อ่า มาบูบ เฮ้ย ทำรถ ตำรวจ มันเกี่ยวอะไรกับรถตำรวจ มันอยู่ไหน หรือว่ามันเข้าไปข้างใน ไม่ใช่ เขาจะบอดอันนั้นหรือมันจะไปตามสูตร เราต้องไปตามสูตร ที่เขาให้มาเนี่ย ไม่มีเลย ระหว่างแตงโมเนี่ย ต่อไป เนี่ย โอ้ยใกล้อยู่นะ น่าจะนี่ แต่ว่าแต่ไม่มี ต้องไปหาเงิน จะมาแล้ว โอเค อ่ะแย่แย่ โอ้ my god มีตัวสัตว์ประหลาดนะคะ จะเรามาบุบกันโอ้ my god ที่ไหนเนี่ย ไปดูกันว่าตัวสัตว์ประหลาดนั้นจะยัง เคี่ยนได้ไหม ถ้ามันยังไม่คุ้มคอตัวเอง เราจะตั้ง แบบนี้นั่นเองเนี่ย รอนี่ไงจะปรับไปตัวเองตัวใหญ่ ตี ปุ๊บปุ๊บทีตามที่ปุ๊บตี อืมฉันจะปรับ ให้ตัวเองตัวใหญ่เนาะ มาจากบ้านฉันเหรอ ว่าที่ตอนนั้นฉันเห็น ฉันสามารถ เออเดี๋ยว อืมจะได้เป็น ที่แต่ทำไม จะได้ไหม โอเค แอบเข้ามาเอาปืน อืมปรับให้ตัวเองตัวใหญ่เลย ฉันเป็นคนที่กล้าหาญไม่สู้ใจ อัตโนมัติ อาบิบาบาอาบิบาบา ฉันไม่ได้เร็วอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันข้าไปตรงนั้นไม่ได้นะ ฉันต้องกระโดด ผู้กระหารมาแล้ว ย่อ น่าจะจบคลิปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ลืมกด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่กับช่อง Namcha Ai Channel ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะโคบ๊ายบายนะโคไว้เจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะทุกคน บาย